โดดใส่เลยนะ
อ่ะเดี๋ยวพาไปดูรอบๆบ้าน
ไปค่ะ
นี่ดูตรงนี้ก็ได้แม่ตรงนี้เนี่ย
แล้วตัวเขาใหญ่ด้วย
ไม่เป็นไรพ่ออยู่
ค่อนข้างเจ้านา
อันนี้บ้านเขานะคะ ทุกคนเห็นไหมอ่ะ
นั่นในครัวนั่น
หมาเดี๋ยวพุ่งออกมา
ตัวนี้กัดเหรอ กัดเอามาแกงเลยนะเดี๋ยวอะ
ตัวนี้ไม่กัดนะ
เคยเจอไหมกินหมาอะกัดแกงเลยนะเดี๋ยวอะ
ไม่กัดดีกว่า
ถือไม้มันจะวิ่งมากัดอะดิ เออ
รับรู้
กัดเนี่ย
ถ้าพ่อไม่อยู่ไม่เห่านะ
ถ้ากัดคือแกงเลยนะ
ถึงจะเห่าคนอื่นนะ
เออ เฮ้ยแล้วตัวนี้กัดหรือเปล่าเนี่ย มาหากูเนี่ย
ใช่ไหม
ตัวนี้เป็น
เออ
ตัวนี้เป็น
จริงเหรอ
เป็นPR ของบ้านตัวนี้
เฮ้ยเมียหลัง ซื้อขนมให้หมากินนี่เผื่อมันจะดีกับเรา
นี่ดูขาหนูก่อน นี่
ทำไม
โอ้โหเนี่ยนอนโรงพยาบาลอ่ะ4 วันหมากัด โอ้โห
อ่ะดูรอบๆฝั่งนู้นอันนี้ของเราที่ดินหนึ่งตรงไหนอะแม่
ตรงมุมนี้
อ่ะมา อันนี้ของคนอื่นแล้วนะแม่นะ
ค่ะ แค่ตรงเสาเนี่ย
โอเค นั่นข้างหลังของใครอะแม่
ของหลาน
อ๋อ ของหลาน
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวกลับกล้องให้ดูมา เราไปอันนั้นร้านค้าเหรอพ่อ ไปพาหนูไปเดินซื้อน้ำกินร้านค้าหน่อยไปอุดหนุนแม่ค้าพ่อค้าหน่อยมา เหมือนมอไซค์เมียหลังเลยอ่ะ
เฮ้ยเหมือนเลยจริงๆ อันนี้คันไหนของใครอะคะ ของพ่อ
ของพ่อเหรอ
เหมือนของหนูที่บ้านเลย
นี่ถามเขาว่ามอไซค์ที่บ้านยังดีไหมเขาบอกยังดี ตอนแรกเมื่อวานจะซื้อมอไซค์ให้เขาในไลฟ์เขาบอกมอไซค์ยังดี
นี่
เด็กพูดความจริง มอไซค์ยังดี ดีดีที่ไม่หลุดออกค่ะ
นี่บอกแบบบอกว่า
ใช้ที่นครสวรรค์อีกคันครับ
อ๋อ
คันนี้พ่อไว้ขี่ไปนาไปไร่ทำอะไรเล็กๆน้อย
ร้านนี้ขายอะไรอ่ะแม่
อันนั้นเขาขาย
ขายอะไรจ้าคุณยาย โอ้ยเสียดายจังเลยไม่ได้อุดหนุนเลยอ่ะ
ขายดีหมดแล้ว
ฮะ
อ๋อ
ขายดีบ้างไม่ดีบ้าง ซื้อน้ำกินหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีค่ะ
มีน้ำเย็นๆชื่นใจไหมจ๊ะ
มีจ้า
อุ้ยทำไมน่ารักจังเลยเนี่ย
อยากจะชื่นใจหรือเปล่าไม่รู้นั่งก่อน
แต่จะชื่นใจหรือเปล่าไม่รู้นั่งก่อน <laughs> น่ารักจังเลย
ทำไมน่ารักจังเลยจ๊ะ
เออน่ารักดีไม่น่ารักยังไงอ่ะ
อายุกี่ขวบอ่ะทำไมสวยจังเลยอ่ะ
อายุ 70 89 ขวบ
อ๋อคิดถึงคุณยายตัวเองเลยอ่ะ
เออคุณยายตัวเองว่าไง
นะ คุณยายตัวเองไปอยู่บนสวรรค์แล้ว
อ้าวไงเออเขาสบายแล้วลูก เนาะ
น้ำ
หลังเราลำบาก
ขอบคุณค่ะรุด
แต่หนูไม่ลำบากนะ
รับแม่รับน้ำ
น้ำ
ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะคุณแม่เอาน้ำมาให้นะคะเสียบสายค่ะ
น่ารักจังน่าอิ่มบุญมากคุณยายขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ
เอาที่ชาร์จให้โอเค
ร้านคุณยายเหรอคะ ไปหยิบน้ำไปหยิบของมากินเลยร้านคุณยาย
เออ
กินอะไรกินเลยนะคะเดี๋ยวเลี้ยงเองค่ะ
ขอบคุณค่ะโอ้ไม่เป็นไร
คุณยายหยิบอะไรให้หนูสัก 2,000 บาท หยิบอะไรให้หนูสัก 2,000 บาทนุชหยิบที่หยิบสัก 2,000 อุดหนุนคุณยาย หยิบอะไรก็ได้ 2,000 ขอบคุณค่ะคุณยายเนี่ยไข่ก็ได้เนี่ยน้ำมันเนี่ย
เอาหยิบเลยหยิบเลยหยิบเลยนะ
หยิบสัก 2,000 เนี่ยน้ำมันไข่อะไรอย่างเงี้ยอุดหนุนยายสัก 2,000 อ้าวอย่างงี้นุช เหมายกเชลฟมาเลยขนมอ่ะ เอาไปแจกข้างทาง มุกคิดตังค์นี้ธงถั่วเนี่ยเอาไว้
อ้าวมาอยากขนมอะไร
ขนม
อุดหนุน
มา
ยายวันนี้ของหมดร้านแล้วปิดร้านกลับบ้านเลย
เอาแล้วไม่เป็นไรแล้วได้เงินคนรวยไปซื้อใหม่
อ๋อ
โอเคโอเคโอเค
จะได้
ยายบอกว่าได้เงินไปซื้อใหม่ไม่เป็นไรเหมาไปเลย
เออเหมาไปเลย
เอามาเมียหลังยกมาเลย นั่นแหละเอาไปแจกแถวภูเรือ
กาแฟเนาะ อ่ะกาแฟเนาะอ่ะกาแฟกาแฟ
เอามาเลย
ใครกินบ้าง
มาม่า
คุณยายขายดีจังเลยวันนี้
จ้า
แม่มีขนมไทยๆที่แม่ชอบกินด้วยหนู
เดี๋ยวเรามาดูว่ายายจะคิดตังค์ได้ไหมนะ
ก็รู้ว่าคนรวยมาก็ต้องขายดีสิคะ
เดี๋ยวมาดูคนอายุ70 80คิดเลขนะคะ ยกมาเลยแม่แม่ยกมาเลยเดี๋ยวหนูให้แม่เอาไปแจกชาวบ้าน ยกมาเลย
นี่แม่ชั้นนี้ชั้นนี้ของอร่อยมีถั่วตัดน่ะตรงนั้นน่ะ
อันไหนกัน โอเค
อะไร
เมียหลังยกมาเลย
ของโปรดแม่น่ะ
โอ้ถั่วตัดนมโกเลย
ยกไปเลยยกไปเลยไปให้แจกขนมชาวบ้านแม่เนี่ยขนมอย่างเงี้ยหมดอายุกี่วันคุณยาย
เอา
ขนมอย่างงี้หมดอายุกี่วัน
ขนมนะคะเนี่ยเราเป็นอาทิตย์แล้วลูก
เอางี้เอาหมดเดี๋ยวแม่เอาไปแจกชาวบ้านนะ
ค่ะโอเคได้มาเดี๋ยวหนูช่วยแม่ขนมา
แม่มาขนเลยค่ะ แม่ขนขนมชั้นนี้หมดทั้งหมดนี้เลยค่ะ ขนขนมหมดนี้หมด1 2 3ขนม3ชั้นนี้หมดเลย
มาเดี๋ยวหนูช่วยแม่ขน
คนกันหมดเลย
ทางนี้แหละ อันนี้เราหยอกคนแก่ให้คนแก่คิดเลขให้มึนหัวนะคะเดี๋ยวมาดูคนแก่คิดเลขกัน
ไอ้หนูช่วยตาช่วยยายสิ
นี่ ดูช่วยยายคิด
เอาช่วยยายหน่อยช่วยยายหน่อยเร็วยายเอาสมุดมาแล้ว
เอาเบามาช่วยยายคิดทางเนี้ย
ช่วยยาย
หาผู้ช่วยแล้ว
ไอ้ เขียนใหญ่เลย
ช่วยยาย
เอาสมุดมาจดแล้ว
เขียนให้ถูกนะ
2 3 4 5 ขวด น้ำเปล่า5 ขวดไหม
คิดไปคิดมาเหลือ101
เรามาดูคุณยายคิดเลขกันนะคะ
โอ้ยได้กี่ห่อ โอ้ยกี่ห่อเนี่ย
ช่วย เขาบอกว่าช่วยยายหน่อย
พ่อมานั่งก่อนพ่อเก่งไปหมดแล้วเนี่ย
มีแค่นี้อ่ะ
ครับครับไม่เป็นไรครับ
พ่อมานั่งก่อนนะ
ทีนี้แม่เป็นคนช่วยแล้ว
ยายนี่มีกี่
แม่ช่วยนับแล้ว
80
แม่ลำเพยแม่น้องแมงปอช่วยคุณยายคิดเลขอยู่นะคะตอนนี้
มีกี่กล่อง มีกี่กล่อง สี่กล่อง สี่กล่อง200
อ่า
เข้าใจว่าขายดีจนงงวะเข้าใจว่าขายดีจนงง
งงที่งงที่ลูกไม่เคยขายได้อย่างเงี้ย
อันนี้คิดอะไรใช่ไหมคะ
มันเคยขายได้อย่างงี้
งงดิงงดิ
งงดิงงดิ
งงสิลูกงงสิลูก
เอองงที่ลูก เจ็ดเอามาอีกเอามาอีกสามเนี่ยลูกสาว
เอามาอีกสามมาอีกสามโอเค
เอามาอีกสาม เอามาอีกสาม สามห่อนะ
เอาอีกสามห่ออีก
เออ
สามห่อสามห่ออ่ะ
สามห่อ อ่า
สามห่อ
อ่ะเมีย
ขายดีจนงงเนี่ยเดี๋ยววันนี้ปิดร้าน3 วัน
ฮะ
ไปนี่เต้นอาราบิกอยู่หน้าอำเภอ
ใช่
เดี๋ยวค่อยลงของก่อน
ไม่ว่างลงของขายดี
ไม่ว่างลงของไปรอไปเต้น
คุณยายกินข้าวยังจ๊ะ
เรียบร้อยเลยลูก
แค่ตอนกลางวันน่ะ
จ้า ทำไมหมู่บ้านนี้น่ารักน่ารักมีอ่ะคนแก่น่ารักน่ารักนะ
หนึ่งสองสามสี่
เนาะ
ไปเที่ยวรามอินทราไหมคะ
นี่นั่งนี่เป็นแก๊งเลยเนี่ย
เออเขานั่งกันเป็นแก๊งนะเนี่ยแถวเนี้ยกอ
เนี่ย
รวมกันมีคือผู้ก่อตั้ง
ไปไหนไม่ไปไม่ได้ไงก็มาได้แค่นี้80เลยนะยายอ่ะ
ขอกล้องหน้าหน่อย ทำไมคนตรงนี้เขานั่งกันเป็นแก๊งเป็นแก๊งแบบแก๊งน่ารักน่ารักอ่ะ
แม่เอาไปกี่ห่อเอาไปเลยเอายายคิดให้คุณน้าก่อนเนี่ยเอา
เขานั่งกันเป็นแก๊งอ่ะอายุไล่เลี่ยกันหมดเลยอ่ะทุกคน
นี่นะเนี่ยไปหมดเลยนะลูกนะ โทยเอาขนมให้นี่มา
จริง
ไม่ต้องรอหนูจ่ายให้เอากี่ห่อคะ
กี่กล่อง
ๆน่ารักอ่ะทุกคนอ่ะ
เอาสามห่อเอาสามห่อไม่ต้องจ่ายตังค์ไปได้เลยเอาไปเลยเอาไปเลยอ่ะสามห่อยายมาม่าอีกสามห่อ
จ้ะ บวก
ให้ตังค์พี่ชายไปยัง ให้แล้ว
นี่ตังอยู่นี่
โอ้ยฉันอยู่นานเนี้ย
เอาดีใจตังหายไปแล้วเอามาเลย
จะกัดไหมนะพี่
ดีใจ
ทำตังเขาหายเอาตังเข้ามาเลย
พี่จัง หมาจะกัดไหมเดี๋ยวจะเดินไปตรงนู้น
ตังใคร ตังใครหาย
ตังใครหาย
ปั่นอันนี้นี่ไป
จ่าย เออ
ยายชอบยายอะปั่น
อันนี้ 1,500
ปั่นยายเก่ง
นี่จ้ะ
ปั่น
ดีใจจนตังค์
ไป
เขาบอกว่ายายอย่าชวนคุยนะคะเดี๋ยวเลขเคลื่อนนะคะ
นี่จะให้ไป
อันนี้14อัน
เอออย่าชวนยายคุยเดี๋ยวเลขเคลื่อน
14อัน
สี่อันอันละ
เดี๋ยวเลขเคลื่อนนะคะ
อ่ะโอเคยายคูณมา14อันอันละ15
ยายจดในสมุด
ยายยาย
15
ยาย
คูณ 14 จ้า
ยายไม่หันไม่หัน ยายงวดนี้ออกอะไรอ่ะ
210 บาทนะ134
เออ1 3 4
ตอนนี้อย่าพูดนะ
ยาย งวดนี้ออกอะไรอ่ะ
ยายคิดเลขอยู่แม่
ขนมเนี่ยเอา
เดี๋ยวหนูนับเลยนะ
โอเคอ่ะ
โน่น อะไรนะ
10 ถั่วตัด 10ถั่วตัด
เดี๋ยวถามให้ฟัง ยาย
210เนี่ย 210
ยาย ยาย
อ่ะ
จ้า
ยาย
ถั่วตัด10อัน
เนี่ยอะไรนับที่จ้า
อ่ะเดี๋ยวน้ำเดี๋ยวหนูให้เอาถั่วตัดก่อนถั่วตัด10อัน
ยาย
จ้า
งวดนี้ออกอะไรอ่ะ
134
อะไรนะ
ตัวตัดอะไร
1 3 4
ถั่วตัด10
ใครไม่ได้เดี๋ยวลืมนะเขาบอก
ตัว10เป็น 50
เออ เออ
อ่ะ
อ้าว
เออ
อันนี้2 4 6 ห้าไปห้า
ยาย
ห้า
ยาย
ให้อารมณ์กันเลยลูกราคาเดียวกัน
ยาย
โอ้ราคาเดียวกันนะห้า
ยายเลขกลับเลข
จ้า
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
กลับอ่ะกลับหน้ากลับหลังอ่ะ ยาย
1 4 3
12 14 16 16อันนี้ราคาเดียวกันไหมครับ
143
บวกบวกรวม
18 19เอาให้ครบ20
20
20อันนี้นี่ ราคาเดียวไหม
ยาย ยายสองตัวบนเลขอะไรอ่ะ
20
20
ยายสองตัวบนเลขอะไร
สองตัวบนก็1 3 4 ไง
1 3 4
134
เลขเดียวกันหมด 20 ราคาเดียวกัน
134 ยังเลขเดิมอยู่
20 20 ก็เป็น100
20 ชิ้น โอเค 100
ไป 100 ไม่ไหว
บวกเลยนะลูกบวกเลยนะ
ฉันอยู่กับคนแก่ได้ทุกวันอ่ะแกล้งอ่ะ
บวก
น้ำโค้ก
นี่
100 100
ตอนยายตักยังอยู่อ่ะตักแกล้งยายตักทุกวันอ่ะ
โค้ก 2
20เป็น40บวก40 เลยนะลูก
ที่อุดหนุนนะเพราะเห็นแล้วคิดถึงยายตัวเอง
บวก 40
อ้าว
ยายชอบแกล้งคนแก่
ไอ้บวกนี้ด้วย
นั่น13เดี๋ยว13เป็นบวก13เป็น26
26อ้าวน้ำมัน
เดี๋ยวนะมาหลอกลวงเขาให้เขางงเนี่ย
48 2
หลอก
เอา
ขวด
ปีนแล้วนะ
หลอกให้เขางง
หนูยังไม่ทำอะไรเลยยาย
สรุปออกเลขอะไร
88
88กาแฟ6ห่อ2 4 6 7กาแฟ7
ยาย
นี่กาแฟ7
ยายรางวัลที่หนึ่งเลขอะไรนะ
รางวัลที่หนึ่ง
นะ
รางวัลที่หนึ่ง
แต่รางวัลที่หนึ่งก็คือ 134 นั่นแหละ
1 3 4 ดูสิ1 3 4 0 7
134 นะ
เดี๋ยว
รางวัลที่หนึ่ง 134
20อะไรนะ
7
120
ยายซื้อลอตเตอรี่ยังอ่ะ
ใช่หรือเปล่า 120หรือเปล่า
ไม่ใช่120ห่อละ 120
ยายไม่ต้องคิดแล้ว
ห่อละ 120 คูณ
เอา
ยาย
7
จ้า
ไม่ต้องคิดแล้วเดี๋ยวหนูให้เพิ่มหนูไม่ต้องคิดแล้วหนูให้มากกว่าที่หนูซื้อ
เอา เข้าใจนะคะใครรวย
นั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวคิดกาแฟเนี่ยคิดกาแฟเสร็จกันเอาเสร็จแล้ว
อ้าว ให้คิดตั้งนานก็ ยายบอกให้คิดตั้งนาน
ยายยังปั่น
120คูณ7
หนูไม่ให้ยายขาดทุนหรอก ยายสรุปรางวัลที่หนึ่งออกอะไรอ่ะ
840เอาอันนี้รวมไปให้หมดเลย1,000 กว่าแล้ว ยาคู2 4 6 8 10ยาคู10
เท่าไหร่ละ
ขวด
ขวด80ไอ้90 บาท
โอเค
อย่าลดด้วยอย่าลดด้วย
คิดเลขเก่งนะเนี่ย
รวมมา
อายุกัน80แล้วทุกคนขายของอ่ะดูดิ
คิดเลขเก่ง
ตกลงเท่าไหร่ตกลงเท่าไหร่ยาย
รวมแล้วรวมเร็วรวมเร็ว
วันเขาก็
โอ้รวมไม่ได้แล้ว
สมองไม่ไปน่ะ
รวมไม่ได้ คิดตั้งนานรวมไม่ได้
รวมไม่ได้แล้ว
โอ้ย อ่ะ
800
อนุช
800
ไปหยิบแบงค์พันไหมพี่
เอาแบงค์วัน
ตังไอ้แนนไปหยิบตังมา นี่ออกมาจากกรุงเทพไม่ได้เอาตังมา
กระเป๋าตัง
ยืมตังลูกน้องข้างทางหมดเลย
โบ กระเป๋าตังโบ
ยืมมอไซค์ได้ไหม
ไปหยิบมาเอาตังมาปึกหนึ่งไป
ยืมมา ขับได้เหรอ
ขับได้ไหมกูขับได้ไหมขอแกนะ
ขับได้ขับได้มอไซค์ใครคะหนูยืมได้ไหม
ยายพอแล้วไม่ต้องคิดแล้วตกลงรางวัลที่หนึ่งออกอะไร
อ้าวเอ๊ะบอกรางวัลที่1 1 3 4ไม่พลาดอ่ะ1 3 4
ไม่พลาด
อ๋อ 13
1 4 3 เนี่ยจบ
อายุ
จบเมื่อ
บอกอายุยายบอกอายุยาย อายุยาย
อายุยายคือ78
78กลับไหมเลขกลับไหม เลขเคลื่อนไหม
78มันก็ต้องออก87อีกด้วยที่มันต้องกลับกัน
ไปให้
อ๋
ที่
กลับด้วยให้กลับด้วยให้กลับด้วย
อ อ่า
ถ้าถูกแล้วต้องมาหายายนะไม่มาโดนด่าไปด่าถึงบ้านนั่นแหละ
แล้วถ้าไม่ถูกอ่ะ
แล้วถ้าไม่ถูกมาเอาตังค์คืนที่ยายนะ
แล้วถ้าไม่ถูกอ่ะ
ถ้าไม่ถูกก็เดี๋ยวงวดหลังถูก
งวดหลังก็มา
รวมหมดหลังถูก
ถ้าไม่ถูกไปเอาตังค์คืนที่ยายนะค่าลอตเตอรี่อ่ะ
โอ้โหถ้าคืนไม่ได้แล้วลูกอย่าคืนเลยนะอย่าคืนเลยนะให้ไปเลยเถอะจบแล้
อ่า
ว
ยาย
ฮะ
วันนี้อุดหนุนอ่ะเดี๋ยวให้แม่น้องไปแจกชาวบ้านไม่ได้เอากลับนะ
จ้า โอ
อัน้นี้กี่พันแล้วเมื่อกี้1,400เหรอ
ย ไม่รู้ไ
1,400
1,400 แล้ว
ม่ได้บวกหมด
1,400แล้ว400โอเค
เหลือ 400 นะ
เอาตังค์มาจ่ายพี่หน่อย400ยายลดให้ที่เหลืออีก 1,000
อย่าลดให้โอ้ขอบคุณ
โอ้โห 400 ทำไม
ใช่ 1,400เหลือ 400
ค่ะ
1,400เหลือ400 ใช่ไหม
เหลือ 400เหลือ400กันเองก็เหลือ34 บาท
อ่า
เพราะว่า13 14 34เหลือ34 บาท
ไปไหมล่ะ
ลูกหลานฟรี
ไม่งั้นก็ไม่ได้ว่ากันนะเอาที่ยังไงก็ได้เอาจบ
อ่า อ่า
อ่าสีจัดเลย
อ่า
โอ้โหหัวใจอ่ะดูสิ
มา ยายยังคิดไม่ครบ เดี๋ยวรอตังค์แป๊บนึง
ในทีวีไม่ค่อยสวยแล้ว
กระซิบก็มา
ยายบอกว่าหนูในทีวีไม่สวยและตัวจริงสวยอ่ะ ตอนแรกอะหนูจะเหมาทั้งร้าน หนูจะกลับแล้วนะ หนูไม่ซื้อแล้วอย่างนั้นอ่ะ
ก็เห็นตัวจริงมันสวยสวยไง
กลับดีกว่า มีเดี๋ยวคนบอกว่าหนูอะสวยทั้งตัวจริงสวยในทีวี
ก็
ยายพูดอย่างนี้หนูเสียใจเอ้ยเอ้ยกลับไปไม่ต้องซื้อแล้วไปกลับเลย
เหลือเอายาย
เป็นคน
มุกมุก
เอ้ย เอาจ่ายยาย20 บาทค่าน้ำกลับเลย ทุกอย่างที่เหมาเอาขึ้นชั้นหมดเลย เอากลับหมดเลย เมียหลังเอาของกลับไปเลี้ยงกลับเลย
โอ้ยได้เลยได้เลยอย่างเงี้ยยังไงดียังไงดี
เอาไง
มีกลับบางอยู่ที่ไหนเนี่ย
เอางั้นก็สวยทั้งสองคน
บ้านอยู่กรุงเทพ ยาย
จ้า
กลับเลยกลับแล้วไอ้เมียหลังเก็บของขึ้นรถ
อย่าเพิ่งจับดิอย่าเพิ่งจับ
โอเคโอเคโอเค
พวกเอาตังมา
จับเนาะ
กลับแล้วกลับแล้ว
จะมาหลอกลวงยายเดี๋ยวแจ้งตำรวจตรงนี้แหละ
เอา
เอาดิ
แจ้งตำรวจตรงนี้แหละ
ยายใส่ไหมครบ5,000ยังไม่ถึง5,000ของอ่ะ
เอาติดใส่มา
เอาไงล่ะแม่
ตัง
นับก่อน
1
ยังไม่ครบ5,000
2 4 5
บวกเลขกันต่อ
แม่หยิบขนมมาอีกแม่
1,400 เมื่อกี้1,400เหลืออะไร
เมื่อกี้ 400
ไม่ได้คิดหมดแล้วก็หนูบอกว่าให้2,000จ้ะ
งั้นเดี๋ยวหนูเอาขนมไปอีกชั้นหนึ่งให้แม่เอาไปแจกชาวบ้านนั่นแหละชั้นนั้นน่ะแม่ยังไม่ถึงพันด้วยชั้นนั้นน่ะ
เอา
โอเคไหมยายน่ะ
ไปเอา
ถ้ายายไม่โอเคหนูเอากลับหมดนะของอ่ะ โอเค
ไม่ได้กลับไม่ได้แล้วลูกอยู่กันสองคนแค่นี้จะไปเอาหรอกทำไม อยู่กันแค่นี้ลูกชายจะไปไม่ไหวแล้วเห็นไหมล่ะ
ไหนลูกชายอ่ะ
มันก็เป็นสมองตีบทั้งสองข้าง
ไหนลูกชายสมองตีบ
ขึ้นรถแล้วมั่งจะไปหาหมอ
ขึ้นรถแล้วมั้งจะไปหาหมอนั่นน่ะเดินเข้าไป
อ๋อรถคันสีแดงๆนั่นไง
อ๋อลูกชายยายเป็นสมองตีบ
มุกมาช่วยแม่หน่อย
อยู่กันสองคนนี่
เอา แม่จะได้ไปให้
นั่นแหละขนมชั้นขนมปังนั่นแหละพอแล้ว
ขนมชั้นขนมปังเนี่ย
แม่
ที่เหลือยายมีของติดร้านบ้าง
ที่เหลือให้ยายแล้วได้ขายต่อ
ให้รวยๆยิ่งยิ่งขึ้นไปนะลูกนะให้รวยมากๆนะลูกยายรวยยายรวยเยอะๆ
ขอบคุณค่ะยายขอบคุณค่ะ ไปเที่ยว
ขอบคุณค่ะ
แล้วมาอุดหนุนยายนะลูก
กับเขากันไหมล่ะเนี่ย ไปเที่ยวกับเขาไหมนะ